เย็ดโห the fuck และหนักเหมือนหี ดื้อด้วยกันยาวๆนะลูก
กูจะบอกอะไรให้นะไอ้เหี้ยมันเป็นเอดส์
ผมจะเย็ดเธอหีแหกแตกมา จนกว่ามันจะตายไปเลยเฮีย
โอ้โอ้โอ้
เมื่อไหร่มึงจะเลิกเบียวสกิบิดี้วะไอ้เหี้ยคนอื่นเขามองบ้าอะไรสัตว์
เริ่มผ่านไปสามปีแล้ว
มังเสือพุทธาภิวันยังบอกเลยว่าผีไม่อาฆาตยังไงแม่ก็กลับมา
กูกับอีประยุทธ์ก็คิดเหมือนกัน แม่งมีอะไรมารอบๆบ้านกูไม่รู้แม่งเสียวดากไอ้เหี้ย
พี่สัญญาได้ไหมว่าจะกลับมา ไม่
หีไอ้เหี้ยกิ้งก่าเฮ้ย
ถ้าเมื่อกี้มึงรอมึงให้ผีแดกน้องมันทำไมวะไอ้เหี้ยกาก
มังเสือ
มึงคิดว่ากระสุนกูกากาเหี้ยกาควายเหี้ย
กูรับไม่ได้ฆ่าตัวตายอีกแล้ว ฝนตกหนักแบบนี้ไอ้เฮียน่าจะมาหรือเปล่าวะมันไม่มาหรอกเฮียปัญญาอ่อน เอ้ย เร็วซะดังเลยเฮีย
ถ้าแย้มยังไม่ตายแม่งเฟี้ยวเลย
แม่ทำไมเราไม่ลงข้างล่างอ่ะ
เจ๊เอ๋
โอเคกูรู้ละ ว้าย
เชี่ยผีไฟหี ไอ้ยอด
กูเท่เมื่อไหร่เฮียบนหัวมึงเดียวไอ้เฮีย
แม่งเดียว ตายหมดเลย ให้ตูดหนู
ไอ้เฮียตัวนี้อะไรโอ้ย แม่
อีอยู่ไหนโลก
แม่
ไอ้เหี้ย เหี้ย
แม่
หี
<laughs>
เย่ทรมานมากเลยอ่ะ
ต้องมึงเฮีย กูอยากเป็นเอดส์ กูจะเป็นพี่ผู้ชาย สิบตุลานี้ที่โรงพยาบาลที่โรงพยาบาล
แม่งดูไอ้เหี้ย
ที่โรงพยาบาล
คุย